สวัสดีตอนเช้าค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC วันนี้พี่ก็พามาดูสวนครัวของพี่หน่อยเนาะหลังจากที่กลับมาจาก เมืองไทยแล้วก็ยังไม่ได้มาดูในสวนครัวนะคะนี่ FC ดูผักชีก็ ขึ้นเต็มแล้วนะคะนี่ผักชีที่พี่เพาะไว้เนาะแล้วก็ผักไอ้คะน้าที่พี่เอามาถอนมาจากป่าเนาะนี่ทุกคนก็นี่ค่ะ ก็เหลืออยู่สองต้นเนาะพี่ปลูกไว้สี่ต้นบ่ ก็ตายไปแล้วสองต้นเนาะนี่อันนี้ก็เป็น ไอ้คะน้าของบ้านเขานะ FC แล้วก็ต้นมะเขือเทศเนาะ ก็มะเขือเทศก็ขึ้นมากมายเลยค่ะนี่ นี่ที่พี่ปลูกไว้นะ ก็ ถ้า พี่คิดว่าคงจะไม่ได้กินสุกละมั้งค่ะ FC เพราะว่าตอนนี้ก็เข้าหนาวแล้วก็ฝนเนาะ ฝนแล้วก็ลมแรง ถ้าฝนและลมแรงแบบนี้นะคะ นี่ก็นี่ค่ะมะเขือเทศนี่ ก็ ไอ้มะเขือเทศก็จะอยู่ไม่ได้นะคะมะเขือเทศก็จะออกเป็นช้ำๆเนาะแล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ลูกก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลตอนนี้ก็กำลังจะออกลูกมานี่ค่ะ แต่ว่าปีนี้ก็ถือว่าต้นเตี้ยมากเนาะเพราะว่าต้น ที่พี่ถอนออกจากตรงนี้นะคะที่ทุกคนจำได้เนาะ ก็ จะต้นเล็กๆนะแต่ตอนนี้ก็ ใหญ่หน่อยเนาะ ใหญ่หน่อยแล้วพี่ก็ไม่ได้มาอยู่ดูแลเนาะพอพี่ปลูกเสร็จพี่ก็กลับเมืองไทยเนาะ3 อาทิตย์และนี่ตรงนี้ก็ผักชีค่ะ FC นี่ผักชีก็นี่ค่ะสวยงามมากค่ะ FC นี่เต็มไปหมดเลยผักชีเนาะก็ผักชีอันนี้ที่ใส่ต้มยำเนี่ยมันปลูกง่ายอยู่แล้วค่ะ FC แค่เอามาโรยก็ได้กินแล้วส่วนถั่วนี่ค่ะ นี่ค่ะถั่วสีเขียวเนาะ นี่ ก็ ออกลูกมาอย่างนี้ค่ะ FC นี่ ก็เดี๋ยวจะหาเวลาจัดการวันเสาร์นี้ค่ะ FC นี่จะทำให้เป็นหลักเป็นแหล่งส่วนมันฝรั่งก็ล้มแล้วล้มแล้วแบบนี้ก็แสดงว่านี่เห็นไหมคะหัวโผล่ออกมาแล้ว ก็ได้กินแล้วค่ะถ้าแบบนี้ก็คือเราเอาถอนเอาไปกินได้แล้วนะมันฝรั่งเนาะ FC เนาะ นี่ค่ะส่วนถั่ว ไอ้เละก็เจ้าพ่อก็จัดการเอาออกเลยค่ะเหลือแต่ราวเนาะเดี๋ยวพี่จะจัดการวันเสาร์นี้นะคะ FC ก็รอให้ ไอ้หายนี่ก่อนเนาะหายเพลียจากการนั่งเรือนั่งรถมาก็มาทำงานเลยนะคะก็เลยทำให้ ยังไม่มีเวลาที่จะมาดูข้างนอกนี่ค่ะถั่วเพราะว่าข้างนอกก็ฝนก็ลงเนาะพี่ก็ไม่ออกมาแล้วฝนลงเนาะ FC นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ FC ส่วนพริกของเราเนาะ นี่มะเขือเทศค่ะนี่ นี่ ถ้าลมไม่แรงก็จะได้กินนะคะ FC แต่ถ้าลมแรงก็จะเขียวแล้วก็ช้ำไปเลยนะคะ ก็จะได้ทิ้งเนาะ นี่ส่วนพริกก็ได้รดน้ำหน่อยก็ชุ่มชื่นขึ้นมาหน่อยหนึ่งค่ะ FC นี่เห็นไหม เดี๋ยวพี่ก็ว่าจะเก็บพริกเอาไปคั่วหรือเอาไปปิ้งเนาะ นี่ค่ะก็สดชื่นขึ้นเพราะว่าพี่เอาน้ำใส่เนาะให้เขา นี่ค่ะเดี๋ยว ก็เปิดไม่ได้หรอกถ้าถืออันนี้นะคะ FC นี่เห็นไหมคะพริกนี่ นี่ ก็ถึงว่าช่วยชีวิตหน่อยนะคะ FC ก็แต่ใบก็เหลืองอยู่เนาะ ทางนี้ก็จะออกเขียวหน่อย ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็อย่างน้อยก็ได้ช่วยชีวิตเขาหน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวกลับมาพี่จะรดน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ FC โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบคลิปสั้นๆ แค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย